ไหนไหนไหน นี่ของไอ้หมวย สุดท้าย ไอ้หมวยได้พา สำเร็จอย่างโคเกมโคทางโคอ่อน
เรื่องจริงราคาไม่แพงเลยนะ
มีแต่พี่ไรเดอร์ ลูกค้าไง
น่ากินอยู่นะ
พอกลับมาที่พักเสร็จเขาก็จะทำพิธีกรรม มันบอกว่ามันชิคมากร่มรื่นสุดเบอร์ ห้องเราอยู่ข้างบนอันนู้นที่เดินขึ้นไป ไปกินกาแฟดีกว่า อันนี้เราอยู่ที่ ไร่ชาฉุยฟงนะครับ แต่ตอนนี้เราได้ยินบีทที่เราคุ้นเคย
เดี๋ยวเราจะไป
เฮ้ยเดี๋ยวเราอยู่ไร่ชาฉุยฟง ทำไมเราได้ยินบทสวดที่เราคุ้นเคยล่ะ นี่คือวันจันทร์นะครับ
อาจจะเป็นวิธีที่ทำให้ชาอร่อย
อ๋อ เฮ้ยมันดูแบบ very very modern เลย เวลานี้ เกือบเที่ยง 11:55 ปะเข้าไปดูกัน อย่างนี้ก็จะขอเข้าห้องน้ำไปเรื่อยไม่ได้นะครับ Bakery and Drink อันนี้ ของกินอยู่นี่ อันนี้เป็น souvenir
อันนี้ชา ชา
น่าจะต้องสั่งตรงนี้ป่ะ โอเค มาเรามาดู สั่งอาหารกันเถอะ อันนี้เป็นสั่งน่าจะไปสั่งนี่ไปกินอันนี้ มีสแกนเมนู เฮ้ยมีแต่ของน่ากิน ชาเขียวปั่น เค้กหนึ่งอาหารหนึ่ง มีเคาน์เตอร์ แล้วก็ pick up ตรงนู้น แล้วก็ออกไปตรงนู้นตามอัธยาศัย
พอสั่งอาหารเสร็จนะคะเดี๋ยว
เดินไปรอนี่ก็ได้
ตรงเครื่องดื่มเนี่ยต้องรับไปเอง
เออ
ได้แล้วอ่ะ
โอ้โหเร็วมาก
เออ
<laughs> ยังไม่ทันพิมพ์เสร็จเหมือนเสกมาขอบคุณครับ
ค่ะ
อันนี้ถ้าสายตาไม่ดีจะอ่านไม่ออก ไป ครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวอาหารเขาจะไปเสิร์ฟที่โต๊ะนะคะ
เฮ้ยตอนคุณถูถาดดูสง่าราศีมากอ่ะเหมือนรู้เลยว่าเสิร์ฟบ่อย เออ
งานหลักฉัน
ใช่งานหลักงานฆากรรม
งานหลักที่ทำงานนะคะ
เลือกโต๊ะมา
ฟังนี้ไหมคุณ
ได้หมดเลยโอเค โอเคเราได้โต๊ะแล้วแดดดีมากอากาศก็เย็นมากเช่นกันไอ้นี่สงสัยต้องรีบกินก่อนวะ
ก็กินด้วยกันไง
โอเคโอเคมา อันนี้คือโอ้ my god มากนะครับในขณะที่เรากำลังท่อง คำปฏิญาณของไร่ชาฉุยฟงเวอร์ชันภาษาอังกฤษเป็นการรอข้าวกันอยู่
อลังอยู่นะ
เนี่ยแม่งอลังอยู่นะมันไม่ได้จานเล็กๆเหมือนในรูปนะครับตอนแรกคิดว่าแบบจานเล็กๆเหมือนโหคือแบบชิ้นใหญ่มากคือหนึ่งชิ้นคือตายเหมือนเปิดไปสองกระป๋องแล้วโยนลงมาให้มันกินให้หมด <laughs> เราดูท่านเอสกิโมของเรากำลังจะเริ่มกินข้าวดีป่ะ
อุ้ย ดี อันนี้เขาเรียกว่าชาอู่หลงหอมหมื่นลี้
นะ โอเคอันนี้หอมหมื่นลี้มาลองมากินกันดูสำหรับมื้อเที่ยงเราวันนี้คือสร้างไอติม
เดี๋ยวค่อยกินต่อ
<laughs> เดี๋ยวค่อยกินต่อ มา ที่ของเรา
สวยเนาะ
เออเอาแล้ว ติ้ง อันนี้คืออะไร
ในเนี้ยมันคือชาอูหลงผสมดอกหอมหมื่นลี้
อ๋อ
หอม หอมมาก
มันผสมแบบดอกกระเจียวอะไรอย่างนี้ได้ป่ะ
มันก็จะกลายเป็นอู่หลงดอกกระเจียวไงอันเนี้ยเขาผสมดอกหอมหมื่นลี้มันเลยกลายเป็นอู่หลงหอมหมื่นลี้เข้าใจไหม
โอเค อ๋อเดี๋ยวว่าเราจะหมุนเล่นทำไม ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
พระตำหนักดอยตุงค่ะ
แล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
เวียนหัว เวียนหัว
เวียนหัว ที่เขาเวียนหัวเพราะว่าเขาอ่อนแอไม่มีอะไรมากกว่านั้น
อยากหลับเลย
วันนี้เรามา พระตำหนักดอยตุงนะครับโดย Google Map แล้วความสุดยอดของ Google คือมันพาเรามาออกทางนี้เว้ย เนี่ย มันพาเราลัดหมู่บ้านมาจริงๆมันต้องมาทางนี้แต่ Google พาเรามาทางนี้ก็ ไม่รู้ว่า จะโทษใครดีนอกจากโทษตัวเองข้างบนอากาศดีมาก ถ้าอยากมีแขวนไว้ที่บ้านอย่างเงี้ย บ้านเราใหญ่มากแต่คนนั้นนี่คือหมดสภาพแล้ว อันนี้คือ ดูแล้วไม่น่าจะรอด นี่เราเดินมาสักพักจนถึง หน้าพระตำหนักแล้วจุดจำหน่ายบัตร ticket นะครับอันนี้เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ จะไปสวนลูกชาติอีก9 กิโล พระธาตุต่ออีก6ไม่ต้องสงสัยเลยว่าขากลับคืนนี้คงพล็อตของการมาเที่ยวเชียงรายรอบนี้ของเราเป็นไงคอนเซปต์คือ
ชิลๆนั่งจิบชา
เราทำผิดตรงไหนอ่ะ
เราจะเริ่มจากอะไรก่อนอ่ะ
เริ่มจากจ่ายเงินค่าข้าวก่อนอ่ะไปสรุปจบบิลที่220เราจะไปทุกอย่าง แต่คนนี้ดูแบบว่าน่าจะจบที่แรกแล้วก็ กลับบ้านนอน
เวียนหัวอะ
ตามนั้น <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปตรงนู้นต่อนะครับ
เย็นมากเลยว้าวรถมา
ไปเดี๋ยวเราไปรอคิวต่อตั๋วเขาครับ
ฝั่งนู้น
เออรู้ไหมหมายถึงว่านี่ให้ดูปกเฉยๆเรายังไม่ได้โชว์ตั๋ว ที่ผิดคาดอีกอย่างนึงคือก็เป็นสถานที่ <laughs> popular ของปวงชนใช้ได้เลยในการที่มาเที่ยว ตอนแรกคิดว่าแบบว่าเฮ้ยมาถึงแล้วมันจะแบบว่า ยังเงียบๆเนาะ โหคือวิวนี่คือ สุดอะ
เอาจริงๆตำหนักข้างในสวยนะ
สวยเนาะ แดดแรงไปนิดนึงไม่รู้ว่าที่ถ่ายไปเนี่ยจะเห็นอะไรไหม แต่คือแบบ นี่วิวอย่างสวยเลย มันดูสุดลูกหูลูกตามาก เหมือนสีฟ้ามันติดกันเลยฟ้าทุกฟ้ายันฟ้าท้องฟ้าเลย อันนี้เป็นทางเข้าที่สำหรับ ราชวงศ์นะครับผมเป็นทางเข้าพระตำหนักหลัก สวยอะ่ะ มันมีปรัชญาอะไรอยู่ข้างในเยอะห้ามยืนหรือนั่งบริเวณนี้นั่นไงเกือบละเกือบละตอนแรกเกือบซนละ เห็นป้ายที่หลังด้วยนะ แต่ไม่ขึ้นไปก่อน
เออ
แสดงว่าเราเป็นงานอยู่เหมือนกัน
ดันไปจอดตรงที่ไม่มีป้าย
นั่นไงสิริขวัญตอนนี้ศิลปะกาแลหายากนะ เราก็ไม่เคยเจอกาแลที่ไหนใหญ่ขนาดนี้ด้วย รู้จักไหมกาแลคืออะไร เยี่ยมทำไมเวลาเราตอบข้อสอบมันไม่คล่องขนาดนี้ล่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าเมื่อกี้ที่เราเข้ากันมานะครับเราก็จะฟังบรรยายผ่านเจ้าตัว หูฟัง ซึ่งค่อนข้างจะกระชับแล้วก็ชัดเจนใช้ง่ายมาก ถ้าขับรถขึ้นมาเนี่ยโอ้โหสมัยก่อนนี่คิดไม่ออกเลยว่า กี่แยกกี่ความชัน นี่ขนาดเราขับรถสมัยปี 2022 ยังแบบยังรู้สึกถึงความ
อืม
โค้ง and curve ได้สวนแม่ฟ้าหลวงเรากลับมา แยกกลมละ มาถึงแล้วตอนนี้ สวนแม่ฟ้าหลวง เราต้องไอเดนบัตรให้เขาด้วยใช่ไหม ไป โอเคโกร จัดไป โหตรงชั้นลอยน่าทำอย่างนี้มากเลยอะ
โอ้ใหญ่ขนาดไหนวะเนี่ย
ฮะผมคิดว่าเป็นรากไม้ทำหน้าเซเลบสิต้องชื่อว่าย่าไฮโซ อันนั่นแหละที่เราจะไป ประเทศเชียงราย
ประตูทวีภพก็ได้อะให้มาแน่ๆเลย ต้นไม้ก่อน
รอ
เป็นดู
ขอบคุณ เฮ้ยคือสวน ใครชอบดอกไม้นี่คงแบบ หมดเป็นเมมอะ ซูมเข้าไป นี่คือตัวอย่างความสด
จริงๆอยากถ่ายตรงไอ้ทุ่งสีม่วงๆอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวหามุมก่อนเพราะว่ามุมที่สวยมันน่าจะย้อนแสงหมดแล้วอ่ะ
แดด reflect ได้แบบแรงสุดเบอร์มาก ขอบคุณครับ เดี๋ยวถือ tray ไปเลยคุณขอบคุณครับ สรุปทำหกต่อหน้าพี่เขาโทษด้วยการไปตัดต้นไม้เป็นเวลา1 ปี
ว้ายจริงๆแล้ว
รอดนะ โอเค เดินมาเข้าซุ้มใต้ท้องน้องโต นี่
ตรงนี้ไหมแดด
มาเอาแดดที่แดดไม่แรงหน่อย ดอยตุง สาขาชิคชิค นั่นคือ เกิดอะไรขึ้น
เปล่าดูว่าตรงนั้นมีอะไร
มื้อกึ่งเย็นคุกกี้แมคคาเดเมีย อันนี้เขาเอาไว้บำรุงมัลเบอรี่แล้วก็ cold brew กับกาแฟดำเอ้ยกับชาดำนะครับ
อยากกิน ชาดำ
อ่ะไปเรามา take a break แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อส่วนพฤกษชาติดอยช้างมูกซึ่งเราต้องทำเวลานิดหนึ่งจริงๆตอนนี้มันบ่าย3:50บ่าย
จะ4 โมง
จะ 4 โมงแล้วที่นั่นเขาจะปิดประมาณ
5 โมงเย็น
5 โมงเย็นแต่ในป้ายเขียน5 โมงครึ่งโอ้เขาบอกขับไม่ได้ไกลมาก ก็
หมายถึงว่าขึ้นตรงไปตรงเนินนั้น
ตามนั้น เจอกัน เรามาถึง สวนรุกขชาติดอยช้างมูบกันแล้ว คุณพระคุณเจ้ามากเป็นแบบว่า7 กิโลที่แบบต้องการอะไรนะ
ยาดม
ยาดม คือแบบ คงไม่หยุด
มึงอะไรมึนแล้ว
อ๋อเหรอมึนแล้วเหรอนักเรียนไม่ไหวแล้วมาถึงที่นี่ตอน4:12ขับรถมาประมาณ10 นาทีหน่อยๆจากตรงจุดเมื่อกี้นี้ คือสมองไหลไปแล้วเพราะว่าแบบว่าโค้งเยอะมาก
ตรงนู้นมาแล้วค่ะ
ถ้าไกลสุดเนี่ยจะเป็นตรงจุดชมวิวสามแคว้นนะคะ เลยก็ประมาณ 800 เมตรนะคะ
เฮ้ยสบาย
อ๋อ
ลานอาทิตย์อัสดงเนี่ยประมาณ 500 เมตรค่ะ
อ่ะไหนเรามาทวนกันอีกรอบ ว่าการท่องเที่ยวของเรารอบนี้เป็นแนวไหนครับ
ชิวๆจริงๆกะว่าจะนั่งจิบกาแฟ
ชิล มันไม่ใช่ทางอ่ะพออยู่เฉยๆแล้วรู้สึกไง เรารู้สึกว่าแบบมันลุกลี้ลุกลนเนาะมันแบบมัน
ไม่หมวยไม่ได้รู้สึก
คือแบบ
อาซาเลีย
มันเย็นขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งเลย รู้สึกถึงคำว่าโอโซน
อืม ปกติคนเขามาเที่ยวที่นี่กันไหม
คิดว่า
คิดว่าไม่ค่อยเนาะ
ไม่
ตรงนี้อะ
นี่เหรอ ดอก มันคือดอกอะไรอะ Why ทาง สามแคว้นเขาแนะ เข้าไป คุณพระช่วยให้ feel เหมือนวัดอุโมงค์เลย เฮ้ย
ระหว่างที่ป้ายอุโมงค์ของจริงอ่ะ
สุด
สวยสวยเฉย
เฮ้ยเฉยเลย ขอทราบความรู้สึก
เฮ้ย สวยเฉย เดินงงๆเอาสวยเฮ้ย
ต้องมาซ้ำแล้วใช่ไหมครับไม่ต้องไปละต่างประเทศ เอาไปเอาไป <laughs> เรามาถึงแล้วลานอาทิตย์อัสดงแต่ตอนนี้คือแบบแดดแรงโคตร คือ silhouette ไปเลย อ่ะแล้วก็มีประติมากรรมอันนี้อันหนึ่ง อาทิตย์อัสดงที่แท้ true คือแดดแรงมากสว่างจ้าเลย มันยังไม่จบ My God มันคือการขึ้นเขาแบบขึ้นเขาดีๆนี่เองอ่ะเฮ้ยคุณอันนี้เป็นทางพิเศษ สำหรับคุณโดยเฉพาะ สนใจไหม มันไปได้ ใครอยากซ้อมวิ่งเทรลอ่ะ แม่งได้เลยอ่ะ มันก็คือยอดเขาดีๆนี่เอง จุดชมวิวสามแคว้น หายเหนื่อยอ่ะ หายเหนื่อยบอกเลย แม้ว่าเราจะอยู่ยอดเขา เราก็ยังทำงานได้ เออ เออเอ้ยร้านนี้โอเค คือ ถ้าไม่ใช่ทางนี้ก็คงไม่ชอบเลยมั้งแต่เรามันทางนี้ยังไงล่ะ
อย่างแวบหนึ่ง
ทางไหน
อ๋อ เขาต้องแฟนนี่สวยเลยนะเนี่ย
เออโอ้โหเป็นรัศมี ใช่เลยอ่ะกล้องมากล้องมา เฮ้ย นี่ หนึ่งสองสาม การเดินลงที่ถูกต้อง เอาไหลลงไปเร็วไหลลงไป พวกสกายวอล์กที่เขาทำไว้อะ น่าเสียดายเนาะที่แบบว่ามันเขาไม่ได้ทำนุบำรุงมันอะไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอาจจะไม่มีงบหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่งั้นมันจะสนุกมากกว่านี้มากเลย รวมไปถึง ไอ้สวนรุกขชาติ ตอนที่หาข้อมูลมา มันจะมีสกายวอล์กเหมือนกัน แล้วก็มีเหมือนแบบไอ้ Gibbon Tree อะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าอันนั้นก็ปิดไปเหมือนกัน เดี๋ยว เราจะพยายามไปอีกที่หนึ่งให้ทัน ถ้าทันก็เจอกันที่วัดพระธาตุ ถ้าไม่ทันก็ตามนั้น คือตอนนี้เนี่ย ตาม Google มา พระธาตุดอยตุงเขาบอกว่า อยู่ตรงนี้ แต่ว่าแล้วคือเรื่องของเรื่องอะลานจอดข้างหน้าก็ไม่มีเขาเหมือนเขาปิดทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เลย เดินตามยถากรรมมาก่อน
อ้าวคุณเขาบอกว่า เดินทางไปพระธาตุดอยตุงอีก1 กิโลแสดงว่าไม่ใช่ตรงนี้อะดิ ต้องขึ้นไปอีกเหรอ คือเขาแค่เบี่ยงเดี๋ยวนะถ้าอย่างนั้นนะแสดงว่าเขาแค่เบี่ยงแล้วเราต้องขึ้นไปอีกหน่อยนึงเหรอถามเขาดีกว่าไหม
อีก1 กิโล อ๋อ อ่า ใช่ก็ คือข้างหลังอีก1 กิโล ใช่ที่อ้อมหลังเขาเมื่อกี้เนี้ย Finally we are here.
มีทางรถขึ้นไม่ขึ้นจะเดิน
ไปให้สุด แล้วหยุดที่จุด save อ่ะ อันนี้เป็น ญาติมารับเรา
เอาแล้วเดี๋ยว
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
อ้าว
ตอนนี้
เอาแล้วไม่น่าเล่นเลย
17:15เงี้ยเงี้ยเอาบอลใหญ่บอลใหญ่
โอ้จะกินแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้อ้าว
มา พระธาตุดอยตุง พร้อมยัง ใจลึกๆ10 นาที
ทำไมบัญชีของนี้20,000เออ
<laughs> เป็นไงครับ
ชิวๆชิวๆ
ก็ เผลอๆอันดีกว่าสวนรุกขชาตินะ ตอนนี้ 17:22 ไป 5:30นะครับ ข้างล่างเนี่ยเป็นหมอกหมดละ ตอนนี้คนที่อยู่บนพระธาตุก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ จริงๆนับคนได้น่าจะไม่ถึง10คน เท้าเปล่าวันนี้คือเย็นมาก
หนาว
ๆอ่าฮะ มาไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา เดินวนกันรอบนึง นี่พญานาค อันนี้เป็น The Grand Kong ไม่รู้ใช้คำว่าอะไรคือใหญ่โตมาก
เหนือสุดในสยาม ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง
เป็นคำขวัญของจังหวัด
เชียงราย
เอ้ยไม่ตบมุกเลยว่าเป็นเชียงใหม่อะไรอย่างนี้ ยังจะมีจุดชมวิวเหรอให้300 เมตร สู้ไหม ไปไหม
ไป
อ่ะไป300 เมตร มา อ่ะนอกจากลุ้นแสงหมดก็คือ ลุ้นคุณหมวยนะครับ อ่ะไหนไหนขอคอนเซปต์การมาเที่ยวของเราอีกครั้งหนึ่งครับผม
ชิวๆได้ยินไหมเนี่ยมันไม่มีไหม
ได้ยิน
ชิวๆ
จุดชมวิว ลานธรรมวัดพระธาตุดอยตุง มีพระศรีวลีประดิษฐานอยู่นะครับ <laughs> แล้วทางขวามือเนี่ย ไปไหนต่อก่อน <laughs> ถ้าเห็นทางโอเค ถ้าไม่เห็นทาง no go ตามนั้น สุดทาง ไม่มีใครด้วย ใครจะมาก่อน คือบันไดมันเป็นแบบบันไดอย่างเงี้ย แล้วเราเดินขอโทษเราเดินเท้าเปล่า มันอาจจะเหยงเหยงขาหน่อยนะ จุดชมวิว สวยเฉย อีกแล้ว คือแบบ มันเหมือนใช้เอฟเฟกต์เบลอฟิลเตอร์อยู่ที่ขอบฟ้า มันไม่มีคำว่าขอบฟ้า ก็ เสร็จทุกอย่างแล้ว mission ทั้งหมด ตอนนี้อยู่ที่ 5:40 เรามาดูกันว่า จะถึงรถกี่โมง
แย่แล้ว
อันนี้คือ จุดจบสายแข็ง
เมื่อย
งั้นระบายได้บรรยายความรู้สึกสิครับ เป็นไงบ้าง
เจ็บเท้าค่ะจริงมันเป็นทางเดินที่ควรสวมรองเท้านะ
มันเป็นแรงศรัทธาของคนเราอะค่ะ
อยู่บ้านก็ถอดรองเท้าอยู่นะ
ไม่ใช่บ้าน <laughs> เดี๋ยวเรา เดินกลับ ต่อลงสะพานพญานาค ก็จะถึงรถแล้ว ก็จะจบทริป ชิลๆของเรา เอาจริงๆ ตอนนี้มันมืดมากนะ นี่ขนาด GoPro ชดแสงให้แล้วอะยังแบบมันยังมืดอยู่เลยอะเดี๋ยวเราไปสรุปวันนี้อีกทีแล้วกัน โอเค